รถถัง VT-4 หรืออีกชื่อคือ MBT สามพัน เป็นรถถังหลักยุคที่ สาม ของจีนพัฒนาขึ้น โดยบริษัทโนรินโค เป็นรุ่นสำหรับส่งออกต่างประเทศ เป็นรถถังที่ต่อยอดมาจากรุ่น MBT สองพัน VT หนึ่ง และถือเป็นรถถังรุ่นใหม่ที่สุดในตระกูล Type เก้าสิบ รุ่น สอง ระบบอาวุธรถถัง VT-4 มีปืนใหญ่smoothbore ขนาดลำกล้อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร สามารถยิงกระสุน APFSDS HESH HEAT และ HE และยังสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถี นอกจากนี้ยังมีป้อมปืนแบบควบคุมจากภายใน ขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ระบบควบคุมการยิง กล้องวัดระยะด้วยแสงเลเซอร์ การมองเห็นรอบทิศทาง และระบบกล้องถ่ายภาพความร้อนรุ่นที่ สาม ระบบป้องกันรถถัง มีระบบป้องกันตัวเอง Explosive Reactive Armor ป้อมปืนมีลักษณะทำมุมกับวิถีกระสุน และตัวรถมีเกราะด้านข้างรถถังยังติดตั้งระบบ Active Protection System Designed จี แอล ห้า ระบบยิงระเบิดป้องกันตัวเอง และอุปกรณ์เลเซอร์เตือนภัย และรถถังยังมีระบบการยืนยันตัวตนของการเป็นพันธมิตร หรือศัตรู ป้องกันอาวุธชีวภาพ ระบบป้องกันการระเบิด ระบบดับเพลิง และ